พี่น้องเอ้ยพาเบิ่งของน้องสาว้
โอ ย
ป้าดห้อง
เอาจะเก็บอยู่
น้อง น้ำตาลห้องน้องสาวพี่บ้านฟินแลนด์
จะเก็บอยู่จ้าเขาเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น
ป้าดพี่น้อง มึงเปิดเซเว่นตีนี่
<laughs>
มึงเปิดเซเว่นอีเลเว่นตี
อะไรนี่
มึงมีขันนอกมีซอสมีหยังมีหยังอยู่นี่กูถามดูนี่
มีซอสอยู่หัวเตียง
พูดน่ะ
ไปกินไข่ต้มไง
มึงเปิดเซเว่นอีเลเว่นตีนี่ ป้าติโทมึงหางานอะไรมาซื้อตรงนี้แน่นสี่ตี ป้าดพี่ ครับโจ๊กพี่ ป้าเอีย เอียชาเขียวไหมนี่ เอีย
กาแฟนาริตะ
เอียโอ้ย
มันไม่ได้เหม็นขนาดนั้น
หน้าตาก็ดีดีผู้ดีผู้งาม เอีย มือนี่มา เอียกูเอีย
โอ้ยคลิปนี้เขาต้องด่ากันเลยเยอะแน่
เอาขึ้นหยาไข่ที่นอน
โอ้ย
มันเดินสนามบอลมันขึ้นขี้ดิน ขี้ดินแซ่บหลายแถ่
หนูเพิ่งกลับมา
ป้าดพูดนะ
หนูไม่ได้อยู่ห้องค่ะ
ฮ่าน่ากลัวมากพี่น้องพระบิดาช่วยด้วย
อุ้ยอันนี้ก็ยกถ่ายแล้ว
โอ้แต่ว่า MVP แม่ นี่แม่เป็นอีหยัง อย่าโอ้ย
เขาทดลอง
นี้ดอกนี้
อะไรสักอย่างหรือเปล่า
มันเป็นชาเขียวเองป่ะ
มันหยังมันนี่ป้า
หมัว
ด ปฏิทู
คอลเลคชันหมวก
ป้าด
ของแอนนี่กับของหนูก็อยู่ด้วยกันสองคน
เฉพาะมึงคือกันเนาะ กูเข้ามาเนี่ยกูก็ยังคักก็เอ็มมึงไม่ต้องย่านดอกเอ็มพี่เอ็มมัน20มันนะห้องมึงมันหนักกว่าพีเอ็มเป็นพี่เอ็มอีก
เขาจะหนูจะ
วันพี่เอ็ม 80
อ๋อพี่หันหน้าหันกล้องมานี่หนูจะบอกว่าเดี๋ยวอยู่ค่ะ
แล้วเบื้องย่านตายพี่เอ็ม พี่น้องย่านตาย
ฮะ
หนูเพิ่งกลับมานะคะโอ๊ย
พี่เอ็ม ย่านพี่เอ็มตายแต่ว่าของมึง
หนู
กูย่านเป็นพี่เอ็มดีกว่าจ้า
เพิ่งมาอยู่ทุกคน
แล้วแต่
หนูเพิ่งกลับมาหนูจะเก็บอยู่นะคะอย่าห้ามว่าหนู หนีไป
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นหยอกกันกับน้องสาวเพิ่นพี่น้อง แล้วเป็นจั่งซี้ล่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่าไปอันนั้นอันนี้อย่าพากันไปด่าโมงดราม่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่าไปดราม่าให้น้องน้ำตาลเด้อพี่น้องบางคนฮักน้องน้ำตาลก็สิไปดราม่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่า ประจานน้องจั่งซั้นจั่งซี้อย่าไปหาดราม่งดราม่าเพิ่นเพิ่นเป็นอ้ายน้องกันเพิ่นรู้นิสัยกันแล้ว เพิ่นรู้นิสัยกันแล้วอ้ายก็สิว่าน้องบ่เก็บห้องถ่ายคลิปมันก่อนนะให้ FC บอกมันนี่ล่ะมันค่อยสิเก็บเลาก็สิว่าจั่งซี้ล่ะ อีหลีจ้าสาวบึงกาฬคิดว่าจั่งซั้นเพิ่นเป็นอ้ายน้องกันเพิ่นรู้นิสัยกันแล้วว่าต้องเฮ็ดแบบใดอันนี้คือวิธีการสอนน้อง อ้ายสอนน้องให้น้องเก็บห้องก็สิว่าจั่งซี้แหละเนาะน้องน้ำตาลก็บอกว่าหัวแต่สิมาจากญี่ปุ่นบ่ทันได้มีเวลาเก็บเพิ่นก็สิว่าจั่งซี้ เดี๋ยวเพิ่นก็เก็บเดี๋ยวเพิ่นก็เก็บอีหลีหั้นล่ะอ้ายมาถ่ายคลิปห้องแล้วจักหน่อยก็เก็บพี่น้อง อันนี้คือวิธีการ พี่ชายสอนน้องสาวให้เก็บห้อง ตาฮักตาฮักจ้า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับน้องน้ำตาลเพิ่นอยู่นำกันมาแต่น้อยๆ เนาะพี่น้อง อย่าสิพากันด่าโมงด่ามาเด้อ มองให้เป็นคลิปตลก คลิปน่ารักน่ารักอีหลีจ้า อย่าสิไปด่าโมงด่ามา สาวบึงกาฬออกมาเว้านี่ย้านแม่ๆ FC บางคนนี่สิดราม่า เชื่อเลยว่าสิดราม่า บ่ดราม่าน้องน้ำตาลก็ดราม่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็สิว่าน้องน้ำตาลเฮ็ดห้องรกนั่นนี่ อย่าไปดราม่าจ้า เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเบิ่งไปม่วนๆ จ้า